ห่างหายไปนานกับการเปิดกิจนี่เลยครับกิจกลางเดือนแต่เราเพิ่งจะมาเปิดวันที่ยี่สิบสองครับ Mystery Draw ก็คือกิจเดิมเลยครับหลังๆมานี้กาลีน่าทำแบบนี้ประมาณ สี่ห้า กิจแล้วก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าเราจะได้อะไรเราก็เลือกความท้าทายเป็นระดับสูงเหมือนเดิมแล้วกันเนาะแล้วก็งบ หนึ่งหมื่น นั่นเองนะครับก็คือเขาการันตีว่าสองร้อยครั้งเนี่ยได้การันตีหนึ่งตัวแน่นอนแต่ถ้าใครดวงดีกว่านั้นก็อาจจะเติมแบบว่าไม่ถึงหมื่นนั่นเองนะครับเนี่ยก็เดี๋ยวลองไปดูกันสำหรับการเปิดกิจรอบนี้นะฮะ ต้องลุ้นยับยับอ่ะ อันนี้ครั้งที่หนึ่งครับเราก็จะกดทั้งหมดสิบครั้งนะครับนี่อันนี้ได้แน่นอนครับตัวหนึ่งใบอ่าเห็นไหมแล้วก็ได้อุ้ยได้การบวกแปดด้วยหนึ่งใบนะครับลุ้นบวกแปดก็คือการที่มันอยู่ภายในนี่แหละ ก็ถือว่าดวงดีดวงดี ครั้งที่สามครับ ครั้งที่สี่ครับ ครั้งที่ห้า ครั้งที่หก ครั้งที่เจ็ด เจ็ดพันครับปึ๊บโอ้โหเผลอๆได้เหมารอบนะนี่ ปึ๊บครั้งที่เก้าขอให้ได้เลยโอ้โหเหมารอบจริงครับ เหมารอบครับ <laughs> เหมารอบจริงโอ้โหดวงไม่ดีเลยว่ะ เราก็ได้การ์ดบอกแปดมาสามใบครับอันนี้ในนี้สองแล้วก็เมื่อกี้หนึ่งแล้วก็ในกล่องนี้น่าจะต้องลุ้นอีกว่าในกล่องจะได้อะไรอ่ะ ในกล่องมันจะให้ลุ้น โอ้โหยากเลย ยากยากอยู่เหมือนกันครับอ่ะเดี๋ยวเราลองไปดูด้านในกันเลยครับ ลุ้นยากอยู่เหมือนกันนะเนี่ยสวัสดีแก๊สด้วยครับเออเหมาเหมาเหมาจริงเหมาจริง ดวงไม่เฟี้ยวเลยดวงไม่เฟี้ยวเลยดิ แต่ว่าเงินเยอะนะกิจเนี้ย ตอนนี้เรามีอยู่ห้าสิบสองล้านครับเอ่อเงิน เงินมีห้าสิบสองล้าน ปึ๊บโอ้ยังยังยัง ปึ๊บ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  ห้าสิบสองล้าน ได้มาสิบสองล้านล้านครับ ก็ไม่แย่เท่าไหร่สิบสองล้านล้านกับการ์ดบวกแปด สามใบ สามใบสามใบแล้วก็ซึ่งกล่องนี้เนี่ยมันจะลุ้นว่าท็อปห้าสิบลุ้นปีอื่นอีกโอ้โหยากเลยนะเนี่ย กิจนี้มีคนเดียวที่ได้ที่รวยคือเออรู้ๆกันอยู่ดิเหมารอบได้ของดีอ่ะจัดไปครับก็เรามีทั้งหมดการ์ดสามใบเนาะที่พอได้ลุ้นบวกแปดหน่อยอ่ะก็จะมีการ์ดเนี่ยที่มันอยู่แบบว่าข้างในสุดน่ะละเนาะ เออหนึ่งหมื่นเดี๋ยวนี้มันได้การ์ดน้อยนะหนึ่งหมื่นปกติมันน่าจะแบบว่าสักสิบใบเหมือนเหมือนกิจไหนวะที่เติมหมื่นหนึ่งได้การ์ดลุ้นบอกแปดสามสิบกว่าใบอ่ะเออมันมันควรจะเป็นอย่างนั้นนะ ทุกวันนี้หมื่นหนึ่งเหมือนกับเปิดการ์ดใบละสองพันอ่ะ ใบละสองพันนะย้ำนะว่าใบละสองพันนะ โอ้อ่ะเราลองดูก่อนแล้วกันครับไม่แน่ดวงอาจจะดีเว้ยปีล่าสุดก็มียี่สิบสี่ อี พี นี่แหละโอ้โหคลิปนี้สามนาทีสั้นๆเลยอ่ะไปลุยไม่ยาวไม่ยาวคลิปนี้ แต่ถ้าได้ของดีคลิปก็จะยาวหน่อยนะครับอ่าเราเป็น ยู ที ไฟมาฝรั่งเศสในตำแหน่งกองหน้าครับ เฮ้ย ประเทศอะไรวะชิลูครับโอ้จะบวกเจ็ด ม ถ้าชิลูบอกแปดนี่ก็ร้อยยี่สิบหกอยู่นะ ชิลูครับไอเราเนี่ยฝันสูงไปอองลีนะแต่เป็นชิลู หลังๆมานี้เราถูกโฉลกกับชิลูนะชิลูเนี่ยเราได้แบบโอ้โหโคตรบ่อยเลยชิลูนี่ อ่ายี่สิบสามยู ซีซี ปีอะไรที่ชิลูมีโอ้โหเราเปิดได้บ่อยมากๆถูกโฉลกเหลือเกินอันนี้เจ็ดถึงแปดครับร้อยแปดอู้ ร้อยสามร้อยยี่สิบสามนะเออร้อยยี่สิบสามครับ สวัสดีบัสด้วยเฮ้ยมาเวลาสวัสดีครับที่จริงวันนี้จะไม่ได้มานะลองกดไลค์แล้วไลค์มันได้อะดินึกว่าเป้ครับโอ้โหถ้าเป้ก็ ก็ก็ก็ดีอะฮะก็ดีอะครับผมดีครับผมจัดไปมันไม่ใช่เป้อะดิใบนี้ครับเจ็ดถึงแปดครับดีสุดก็ยี่สิบสี่ อี พี อะแหละครับผมไปเลยครับใบนี้ไม่ต้องไปลุ้นเยอะฮะเหนื่อยด้วยใบนี้ ไปครับเอายี่สิบสี่จริงนะสเปนครับกลางรับแอดมาดริดยอเรนเต้ดิบวกแปดไปดิ โอ้โหบวกเจ็ดเอาโคเก้ ดวงอย่างชุยเลย โคเก้ ไป โอ้โห หนึ่งหมื่นยินดีต้อนรับการกลับมาอย่างชุยเลยมาอันนี้การันตีบวกแปดอยู่แล้วแหละใบเนี้ยโอ้โห อีซักบรูโน่จาวมาคือลั่นครับจะมาจงมาจาวอะไรล่ะให้มันเห็นบวกแปดก่อนตอนเนี้ยไปหนู บึ้มบึ้มนี่บึ้มบึ้มนี่โอ้โหดีซีเอาอะไรมาบึ้มวะแบ็คขวาก็โอ้โหปีกซ้ายด้วยโอ้ไม่มีสโมสรอะไรวะน่ะ มูริโอมูริ โอ้ โหดวงอย่างชุยเลยมูเนียอินไว้น่ะนะเมื่อกี้อ่ะ โอ้โหอย่างชุยเลย เอาละกล่องนี้ ดีสุดก็น่าจะเป็นใบนี้แหละครับดีสุดเนี่ยราราคาแพงที่สุดอะแพงที่สุดแล้วก็ใบนี้ใบนี้เอาอะไรก็ได้แล้วเอาจังหวะนี้ไม่ลุ้นอะไรแล้วเนี่ยขาดทุนด้วยเนี่ย อ่าแล้วได้โอ้โห ก็ถือว่าก็ก็ก็ได้อยู่ ราคาแพงที่สุดห้าสิบตัวแรก จัดไปโอ้โหใบนี้นี่คือเรียกว่าลุ้นยากนะใช้คำว่าลุ้นยากได้เลยอ่ะใบนี้โอ้โหดูดิ top price ครับการันตีบวกแปดครับราคาแพงที่สุดห้าสิบตัวแรกไปครับ โปรตุเกส โปรตุเกสให้เห็นก่อน โปรตุเกส เฮ้ยโอ้โหเยอรมันครับปีกซ้ายครับผมโอ้โหไม่รู้จักด้วยสตุตการ์ด โอ้โห โอ้โหสิบล้านล้านครับสตุตการ์ดไอ้ตัวมันอยู่บนบนนะร้อยยี่สิบเก้านี่มันอยู่บนบนอยู่นะตัวเนี้ยอยู่บนบนแต่แบบมันมันไม่ใช่ตัวใช้งานนะดิ ไอหมอนี่มีข่าวกับลิเวอร์พูลปะวะถ้ามีข่าวกับลิเวอร์พูลนี่ก็น่าสนใจอยู่เอาไปดูก่อนดีได้เท่าไหร่เนี่ยมันสิบสองล้านได้รวมเงินคือยี่สิบสี่ล้านล้านโคตรช่วยแล้วเต็มตลาดปะเนี่ยเต็มตลาดครับผมโอ้โหเคยอยู่ลิเวอร์พูลไหม ไม่เคยด้วยโอ้แกโอ้โหโอ้ยังไม่แก่นี่เคยอยู่ดอร์ทมุนด์แหละเอาดอร์ทมุนด์สตุ๊ตการ์ด โคโลนไว้ทากินเตาอะดิงั้นก็ฝากด้วยกิจนี้ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กับช่องเส้นสนามด้วยละกันเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยแล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ดูคลิปเก่าๆนี่เลยฮะตามไปดูกันได้ไว้เจอกันใหม่ครับ